พร้อมที่จะทำการแข่งขันกรรมการระดมณบางช้างนะครับเป็นผู้ตัดสินมวยคู่นี้ เรียกมาเตือนกติกากันก่อนนะครับ Samart Payakaroon นั้นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบมาสักครู่นี้เป็นชาวอำเภอบ้านคลองเขตนะครับ ครับตำบลบ้านคลองเขตอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับเป็นเลือดเนื้อของชาวแปดริ้วโดยเฉพาะ ประวัติการชกมวยสากลนั้น ชนะลวดมานะครับชนะลูดี้บีเดเลสและก็ครั้งสุดท้ายนั้นชนะคะแนนไทเกอร์อาลี Boyet Andales นั้นเป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งของฟิลิปปินส์นะครับ ในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวท สามารถเราวันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าได้ทางด้านช่วง แล้วก็ทางด้านกล้ามเนื้ออะไรต่างๆ แน่นหนาดีครับซ้อมสมบูรณ์เต็มที่ โดยมีอาจารย์สุดใจสัพเลขครับเป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อม นู่นครับซ้อมอยู่ที่ใต้สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติ วันนี้จะเป็นการอุ่นเครื่องนัดสำคัญนะ คุณธงชัยมีเป้าหมายไว้ เฟเธอร์เวทครับของ ดับเบิลยู บี เอ โรฮาสจากเวเนซุเอลาเหมือนกัน ทั้งคู่ครับ เอาละครับโอ้โห โบเอ็ดโดนเข้าไปครับซ้ายขวาลูกนี้ทั้งฮุกซ้ายและ สะดุดสะดุดครับโบเอ็ดนี่ประเภทแรดเหมือนกันครับ ประเภทแรดเหมือนกันโบเอ็ดเน้นชกมายี่สิบสามครั้งน็อกเจ็ด ยี่สิบสามครั้งชนะน็อกเจ็ดครั้ง ชนะคะแนน แปดครั้งครับประวัติของโบเอ็ด เป็นมวยดาวรุ่งของฟิลิปปินส์นะครับ Boyet Andales ต่อยลำตัวครับสามารถ ยังเครื่องไม่ร้อนครับยกแรกเท่านั้น Samart Payakaroon โจครับการหลบนั้นเคยหลบคู่ต่อสู้ทิ้งสิบแปดหมัดติดๆกันสำหรับ Samart Payakaroon มาต่อยลำตัวดีครับโบเอ็ดลำตัวโอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปอีกสามารถโดนไปหลายชุด สามารถต่อยซ้ายบ้าง ซ้ายตรงยังเฉียดไปเฉียดมาครับ โบเอ็ดนั้นเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของฟิลิปปินส์นะครับ ชกมายี่สิบสามครั้งแพ้เพียงสองครั้งเท่านั้นเอง มาสามารถฮุกขวาลูกนี้เฉียดเป็นนิดเดียว โดนแล้วครับโบเอ็ดมาโบเอ็ดแลกด้วย โบเอ็ดประเภทชอบแลกครับรายนี้ เป็นมวย fighter สามารถต่อยลำตัวด้วยซ้ายตรง โอ้โหโดนซ้ายเข้าไปครับโบเอ็ด ยังเฉยครับ เข้ามาใหม่ ขยับเข้ามาเรื่อยต่อยสามสี่มาติดๆแยบซ้ายนำแยบซ้ายนำแล้วต่อยขวาตรงๆแต่สามารถก็โชว์ลูกพลิ้วครับมาการหลบหลีกยังเหมือนเดิมครับ ถึงแม้จะไปร้องเพลงแล้วสองปีกว่าก็ยังเหมือนเดิม โบเอ็ดยังขยันครับยังเข้าหา โบเอ็ดมีหมัดขวาที่โดนหมัดซ้ายของสามารถเข้าไป ละล่าละลังเหมือนกันครับโบเอ็ดนี่ ฮุกขวาผิดโดซ้ายลำตัว ลูกนี้ถนัดครับสามารถต่อยได้เนียนดี โบเอ็ดเข้าไปต่อยลำตัวด้วยพยายามแลกด้วย โดนซ้ายกระเด้งออกมา Boyet Andales นี่เป็นมวยดาวรุ่งของฟิลิปปินส์ผิดครับลูกนี้โดนจังหวะสองของสามารถเข้า สามารถเริ่มออกจังหวะครับ เริ่มจะคุมสถานการณ์ดูจังหวะอ๋อโดนฮุกขวาเข้าไปอีกโบเอ็ด ยังสบายครับโบเอ็ดบอกมาเข้ามาอีก วันนี้โบเอ็ดเต็มสูบครับซ้อมอย่างเยี่ยมมาจากฟิลิปปินส์ พอรู้ตัวว่าจะต้องชกกับอดีตแชมเปี้ยนโลก โบเอ็ดฟิตซ้อมมาสองเดือนเสร็จโอ้โดนลำตัวเข้าไปอีก หวังจะมาอันดับโลกเหมือนกัน Boyet Andales จากฟิลิปปินส์ต่อยขวาบวกกับสามารถ โบเอ็ดไม่กลัวครับ ต่อยลำตัวเข้าไปบ้างดันก็ต่อยต่อยฮุกซ้ายต่อยขวาบน ว่าพยายามต่อยหลายหมัดโบเอ็ด สามารถยังใช้จังหวะ โยกหาจังหวะอยู่ครับ Samart Payakaroon เข้าบ้างตอนนี้โดนยับซ้ายเข้าไป พูดถึงเรื่องสายตานั้น Samart Payakaroon ของเราถือว่าเป็นนักมวยที่มีสายตายอดเยี่ยมคนหนึ่งของประเทศไทย โบเอ็ดโยกเข้าไปมาบวกกันครับซ้ายกับขวาใครโดนใครโบเอ็ดหน้าแดงไปแล้วทางด้านแถบขวาโดนหมัดซ้ายของสามารถเข้าไป แต่ยังสู้ครับ เป็นมวยดาวรุ่งจริงๆครับ สามารถพลิ้วออกไปสวยงามครับลูกนี้ ลูกหากิน หลบหลีกนี่ไม่ต้องห่วงครับสามารถฮุกขวาลูกนี้โดนอีกแล้วโบเอ็ด มาเอาบวกกันครับซ้ายกับขวาบวกกัน สามารถใช้จังหวะบวกด้วยดึงจังหวะสอง โบเอ็ดละละละลัง จะเข้าดีไหม สามารถปักหลักแรกด้วยฮุกขวาผิดลูกนี้เสียหลักกะฮุกเต็มที่เลย ซ้ายตรงเข้าเป้า ต่อยใกล้ๆครับ จังหวะต่อยใกล้ๆโอ้โหซ้ายตรงลูกนี้โบเอ็ดกระทานไปทั้งล่างเลย ฮุกอัปเปอร์คัตขวาต่อยซ้ายโบเอ็ดโดนหมัดพายุหมัดเข้าไปแล้วพยักหน้าครับทำมือบอกมามาอีกมาอีกชอบครับโบเอ็ด อยากกิน ชอบแลกด้วยชอบแลกครับโบเอ็ดนี่อ้าวอ้าวโบเอ็ดเอาอีกครับต่อยมา จะเป็นผู้รับเหมาหรือไงโบเอ็ดบอกมาต่อยเข้ามาเยอะๆหน่อย เข้ามาเหมือนเดิมครับโบเอ็ด ขยันเดินหมดยกที่สอง ต่อยลำตัวอีก อ่าโยโยกพลิ้วครับการพลิ้วของ Samart Payakaroon อ่าขวาซ้ายตรงลูกนี้โบเอ็ดหน้าสั่นไปเลย โบเอ็ดแลกด้วยครับ โบเอ็ดนั้นไม่กลัวครับ ชอบอยู่แล้วแลก โอ้โดนอีกแล้ว โบเอ็ดนั้นโดนหมัดซ้ายเข้าไปเต็มๆหลายหมัดยังเฉยครับ ยังเดินเครื่องเข้าหา ต่อยไปเรื่อยๆครับโบเอ็ดเป็นนักมวยที่คงเส้นคงวา โดนหมัดซ้ายเข้าไปเต็มๆอีกครับหมัดซ้ายตรงของสามารถ ต่อยได้แม่นยำครับ เต้น footwork ออกมาหาจังหวะใหม่ โบเอ็ดไล่เข้ามาสามารถตบขวาออกไป โบเอ็ดยังเดินเข้าหา พยายามต่อยขวาและฮุกซ้ายโบเอ็ด ลูกสูตร ติดเข้าไป โบเอ็ดนั้นชกมา ยี่สิบสาม ครั้งชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้สอง มาโบเอ็ดแลกด้วยโดนหมัดของสามารถตบเข้าไปลำตัวครับโบเอ็ดโดนเข้าไปลำตัว ผวาเข้ากอดเหมือนกัน สามารถโยกหาจังหวะ โบเอ็ดต่อยขวาเต็มๆคางสามารถครับลูกนี้สามารถโดนเข้าไปบ้าง คอมหัวไปหมัดขวาของโบเอ็ดฮุกซ้ายเฉียดไปอีก โบเอ็ดไล่ตลอด สามารถเริ่มหลอกล่อครับหาจังหวะสองที่จะทำ หมัดซ้ายเข้าไปข้างอีกแล้ว Boyet Andales จากฟิลิปปินส์ เป็นรองแชมป์อันดับหนึ่ง junior lightweight ครับ ซึ่งกำลังพุ่งแรงขึ้นมาของฟิลิปปินส์เหมือนกันโต้ลำตัวเข้าไปสามารถทั้งหมัดขวาฮุกซ้าย สามารถตอบด้วยซ้ายเหมือนกันโบเอ็ดคุกเข้าไปครับ พยายามก้มเข้าไปหาโดนหมัดซ้ายเข้าลำตัวโบเอ็ด โดนหมัดขวาอีก โบเอ็ดยังคงเดินหน้า โดนซ้ายเต็มๆโบเอ็ดต่อยซ้ายขวาลำตัวบ้าง โบเอ็ดเริ่มตัดลำตัวของสามารถเหมือนกันเป็นการทอนกำลังสามารถต้องเข้ากอด โบเอ็ดติดเข้าไปอีกครับโอ้โหสามารถต่อยลำตัวโบเอ็ดก็ต่อยลำตัว สามารถต่อยบนโบเอ็ดโต้ด้วย โบเอ็ดแอนดิเลสนี่ ตื้อตลอดฮุกขวาลำตัวสวยครับซ้ายลำตัวอีก ต่อยลำตัวได้หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ Boyet Andales ยกนี้เป็นยกที่สี่ฮะ Boyet Andales ไล่เข้าหา มาหูขวาโบเอ็ดโมโหครับตอนนี้ เริ่มไล่เข้าไป สามารถใช้จังหวะโต้ครับ ครับต่อยเรื่อยจังหวะโต้ดักเอาครับ จังหวะโลภดีโยกออกสวยครับ Samart Payakaroon ยังฟอร์มเหมือนเดิมฮะ ผิวออกข้างๆ ให้คู่ต่อสู้หลงทางซะก่อนแล้วก็ดักเก็บเอา ดูครับ ถ้าคู่สู้บุกเข้ามามากๆ ก็เป็นการ ใช้หลอกเสือเข้าถ้ำนะครับอย่างนั้นต่อยเข้าไปเรื่อย กรรมการระดมครับณบางช้างเป็นผู้ตัดสินมวยคู่นี้ ติดเข้าไปครับโบเอ็ด มีแต่เกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังไม่มี Boyet Andales จากฟิลิปปินส์ ยังคงเดินครับโดนเท่าไหร่ไม่ว่า มาโดนซ้ายตรงเข้าไปที่ลำตัวเต็มๆครับ โดนใบหน้าอีกอาร์ดีเอสโดนเข้าไปไม่เป็นไรครับ แอนดิเลสโบเลตแอนดิเลสยังเดินเข้าแลกขอให้แลกครับแกชอบถอยออกไปหน่อยเข้ามาอีกแล้ว แลกด้วยครับลำตัว มาฮุกขวาสามารถเฉียดไปนิดเดียวลูกนี้ แลกด้วยครับแอนดิเลส โอ้โหโดนของสามารถเข้าไปพยักหน้าครับ โบเอ็ดนี่ความทรหดนี่มันเป็นเลิศจริงๆครับ โดนเท่าไหร่ไม่ว่าพยักหน้าสู้ตลอดขอให้ต่อยเข้ามาแล้ว ติดตลอดครับ สามารถต่อยซ้ายเข้าไปอีกแล้วไอเดนตอบด้วยหมัดขวาเหมือนกัน ซ้ายครับสามารถยังคงทำงานได้ดี แอนดิเลสยังคงไล่เข้ามาอีก หมัดขวาเข้าลำตัวเหมือนกันแอนดิเลส สามารถผ่อนหน่อยครับตอนนี้โดนเข้าลำตัวสามหมัด อ่าฮุกซ้ายของสามารถเฉียดไป โต้ครับแอนดิเลสรู้สึกจะ หนักใจเหมือนกันครับแลกด้วย ใบหน้าแสดงความหนักใจมากแต่ความทรหดของแอนดิเลสนี่ไม่ต้องพูดถึง น้องๆแรดนะครับมาโดนเข้าไปตั้งหลายขนาดยังเฉยครับ ยังคงเข้าหาเหมือนเดิม ปั้นหมัดขวาเข้าไปครับมาขวาลำตัวแอนดิเลสขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง ซ้ายฮุกซ้ายลำตัวตอบโต้ก็สามารถ สามารถยังคงต่อยด้วยชั้นเชิงครับ ผ่อนหนักผ่อนเบาตามระเบียบ ยังไม่รีบร้อนดักไปเรื่อยๆมวยคู่นี้สิบยกนะครับ ประชาแปดริ้วเลย เรามาดูยกที่ห้าครับ โอ้โหลำตัวครับแอนดิเลสลำตัวตลอดครับเริ่มบุกลำตัวแล้ว แอนดิเลสเริ่มบุกลำตัว เป็นการต่อยถอยกำลังสามารถ ได้เข้ามาครับแอนดี้เดสยังคงไล่เหมือนเดิมมาต่อยขวาลูกนี้กะเต็มที่เลยไม่ถูกครับเฉียดไปสามารถก็ตอบโต้เฉียดไปเหมือนกัน ยังไม่เข้าเป้าครับ มาอัปคัตซ้ายลำตัวลูกนี้สวยเข้าเต็มเต็ม แอนดี้เดสติดเข้ามา แอนดี้เดสนั้นใช้แผนเงาพิฆาตครับติดตลอด ไม่มีการห่างโดนเท่าไหร่ไม่ว่า ลงทุนเยอะครับมาโดนมาซ้ายเข้าไปอีกแล้วแอนดี้เดส ลงทุนมาก จอมลงทุนจากฟิลิปปินส์ครับ Boyet Andales ต่อยขวาเข้ามาหน้าสามารถเหมือนกัน พยายามไล่เข้าไป สามารถโยกหาจังหวะ ปั๊บหมัดซ้ายเข้าแล้ว แอนดี้เดสผวาเข้ากอด ลูกมงฮะลูกนี้แม่ต้องเล่นกับตะกอโอ้โหโดนฮุกซ้ายเข้าไปลูกนี้เต็มเต็มคาง โดนซ้ายทีแล้วแอนดี้เดสสองหมัดแล้วโมโหแล้วครับแอนดี้เดสชักโมโหแล้ว ยังคำเป้าไม่เจอครับ โดนหมัดซ้ายของสามารถไปจัดจะสองหมัด แอนดี้เดสเริ่มไล่โดนหมัดแยบ ยังเข้าไม่ติดครับแอนดี้เดส ยังเล่นเข้าหา ยกนี้คงจะช้าไปนิดนึงแอนดี้เดส พยายามติดในต่อยลำตัว สามารถใช้จังหวะเข้าช่วยครับ อาศัยที่เป็นมวยฝีมือดี ออกลูกแม่นๆครับ ใช้จังหวะฝีมือเข้าช่วยตลอด หมัดหน้าโอ้ยโดนหมัดขวาของแอนดี้เดสก็ไปเหมือนกัน แอนดี้เดสคอยบวกมากสามารถต่อย ซ้ายลูกนี้สองหมัดครับแอนดี้เดสทำท่าตัวงอเหมือนกันทนยังไงก็โดนก็ไปอีกหมัดหนึ่งโดนก็อีกหมัดหนึ่งสามารถหมายประเด็จศึกครับตอนนี้ติดเข้าไปต่อยลำตัวแอนดี้เดสโดนลำตัวไม่ได้เหมือนกัน ต่อยคางไม่เป็นไรโดนหมัดซ้ายสามารถแลกเข้าไปสามหมัด แอนดี้เดสต้องถอยแล้วครับ ไม่เคยถอยหลังให้ใครแอนดี้เดสวันนี้ โดนหมัดเขาสามารถไปชุดนี้ชุดใหญ่โดนอีกแล้ว ยังสู้เขาแอนดี้เดสยังพยักหน้าสู้พยายามบวกเหมือนกัน เข้ามาอีกแล้วครับแอนดี้เดส ติดเข้ามาอีกแล้วสามารถจุดไม่ได้ หมดยกที่ห้าชิงแชมป์โลกสมาคมมวยโลกในวันนี้นะครับ เป็นครั้งแรกของ พี่น้องชาวแปดริ้วนะครับที่มีการจัดชิงแชมป์โลก ในประวัติศาสตร์นั้นยังไม่เคยมีการจัดเลย วันนี้นับว่าเป็นโอกาสดีสามารถ เริ่มต่อยด้วยหมัดซ้ายแล้ว พลิ้วออกข้าง ลูกฝีมือนั้นไม่ต้องห่วงครับ โบเอ็ดทำท่าคิดหนักเหมือนกันครับตอนนี้ หลังจากปลายยกห้าโดนเข้าไปหลายชุด โดนลำตัวไปอีกเอาแล้วครับเสี่ยงแล้วครับโบเอ็ดเสี่ยงแล้ว แลกด้วยพยายามชวนสามารถแลกหมัด เข้ามาตลอดครับโบเอ็ดนี่หนักเบาไม่รู้ครับ ขอเข้าไปต่อยอย่างเดียวลำตัวบ้างใบหน้าบ้าง สามารถต้องคุมสถานการณ์ไว้เรื่อยๆยังไม่รีบร้อนครับเดี๋ยวได้จังหวะนั้นเป็นชุดใหญ่ ต่อยเข้าเบาๆไปก่อน โบเอ็ดมุดเข้าต่อยลำตัวครับ ต้องระวังศีรษะหน่อยครับโบเอ็ดนี่มงดีเหลือเกิน สามารถหลีกออกไป ติดเข้าไปตลอดครับ โบเอ็ด กรรมการระดมเตือนครับอย่าเหยียบขา มีการเตือนกันนิดหน่อย โอ้โหซ้ายเต็มๆครับลูกนี้ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง สามารถในเวลาต่อยต่อยหนักๆเลยนะครับ แม่นๆโบเอ็ดนี่โดนเข้าไปนี่สะท้านเลยหมัดซ้ายของสามารถ ดีมาก โอ้โหฮุกขวาลูกนี้โบเอ็ดตามต่อยเลยครับ พยายามต่อยลำตัวสามารถเป็นการใหญ่โบเอ็ดเร่งระดมต่อยครับ สามารถรับมากๆไม่ดีเหมือนกันโดนไปสี่ห้าหมัดเหมือนกันลำตัว เดินเข้าหาเหมือนเดิมโบเอ็ด แต่ว่าตอนนี้เดินช้าลงไปแล้ว ต่อยขวาบวกด้วย สามารถใช้จังหวะเข้าช่วย อ่าโบเอ็ดโดนอัปเปอร์คัตซ้ายตรงนี้ ขวาซ้ายตรงอีกทีหนึ่ง สามารถขู่ไว้ สามารถดึกจังหวะต่อยขวาหน้าฮุกขวาเต็มเต็มคางครับ โบเอ็ดยังย่างเข้าหาเหมือนเดิม ต่อยลำตัวสามารถบ้างต่อยโอ้โหควาดบนมา overhead อีกทีหนึ่ง ฮุกซ้ายลำตัว ต่อยลำตัว ต่อยลำตัวสามารถให้หลงเลยครับเดี๋ยวก็ขึ้นบนขึ้นบนแล้วผิดครับ โบเอ็ดมาลูกสูตรเลยนะครับต่อยลำตัวก่อนครับพอสามารถเผลอก็ต่อย overhead บน สามารถรอครูครับ
ท่านผู้ชมครับการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณชาญอิสระแห่งชาญอิสระทาวเวอร์ที่อนุเคราะห์ในการติดตั้งจานไมโครเวฟนะครับในการถ่ายทอดสดครั้งนี้ และศูนย์โทรคมนาคมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าสามารถนั้น จะโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนตอนนี้โรเจอร์โรฮาร์ดกำลังรออยู่ สามารถยังคงใช้จังหวะ มาซ้ายตรงๆนี่ครับต่อยได้แม่นยำ โบเอ็ดยังเดินครับเหมือนเดิมมาต่อยผิดลูกนี้ต้องต้องสวมหมวกกันน็อกเลยครับโล โบเอ็ดนี่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องโดนแน่ใส่หมวกกันน็อกเข้ามาเลยพอต่อยผิด บวกด้วยครับโบเอ็ด อ่าต่อยลำตัวตรงนี้หนักหน่วงครับดังสนั่นเลยโบเอ็ดต่อยเข้าไป สามารถแล้วก็โดนลำตัวไปหนักเหมือนกันนะครับ ร่างกายไม่ดีก็ต้องลำบากเหมือนกัน เพราะโบเอ็ดนี่ต่อยลำตัวรุนแรงพอสมควรทีเดียว โดนซ้ายตรงเข้าไปแล้วโบเอ็ดต่อยลำตัวติดเข้าไป ครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับลูกมงเก่ง โบเอ็ดนี่ แกจะเอาหัวนำเข้าไปเรื่อย สามารถโชว์ครับโชว์การหลบหลีกแหมโต้ด้วยหมัดซ้ายไปเต็มโบให้โมโห ต่อยลูกนี้ผิดโมโห เดินเข้าหา โดนขวาของสามารถเข้าไปโบเอ็ด ชักผวาเลยครับตอนนี้โบเอ็ดแอนดิเดสโดนหมัดของสามารถเข้าไป แต่ยังคงต่อยเดินต่อยมาลำตัวนี่ต่อยดีนะครับแลกกันโบเอ็ดขว้างบนแล้วก็ต่อยลำตัวล่างขว้างบนอีก มานี่ครับ การพลิ้วหลบของสามารถนั้นสายตาครับเยี่ยมคนหนึ่งของ เมืองไทยเลยทางด้านสายตาของสามารถนี่เรื่องการพลิ้วหลบ โบเอ็ดก็ต่อย โบเอ็ดงงครับเจอมาให้นี่สามารถก็ต่อยไม่ถูกครับไม่รู้จะต่อยตรงไหนดูเลยครับมาการพลิ้วหลบ ชักหนักใจครับโบเอ็ดชักหนักใจเจอลูกนี้ เลยหนักใจ สามารถตอดเก็บไปเรื่อย โชว์การหลบให้ชมเลย โบเอ็ดมีลำตัวครับเป็นหลักพยายามต่อยลำตัวสามารถไว้ เพราะต่อยลมต่อยข้างบนนี่เจอแต่ลมทั้งนั้นฮะ โบเอ็ดตอนนี้หน้าเป็นกระด้งนะครับ ครับเราเริ่ม ต่อไปในยกที่แปดนะครับ สามารถจะต่อยใกล้ๆครับไม่ไกล โบเอ็ดก็มาความพยายามดีเหลือเกินครับโบเอ็ดแอนดิเดสนี่ โดนเท่าไหร่ไม่ว่า ความทรหดนั้นเป็นเลิศอยู่แล้ว พยายามเข้าต่อยคลุกต่อยลำตัวตลอด เข้ายกที่แปดแล้วครับโดนเข้าไปหนักๆยังอยู่ได้ครับโบเอ็ดนี่ ยกที่แปดครับเริ่มช้าลงไปแล้ว โบเอ็ดนั่นเริ่มช้าลงไปแล้ว สามารถนั้นใช้จังหวะเก็บเอาตลอด กรรมการระดมต้องเตือนนะครับโบเอ็ดแกก้มเลย แย็บหนีไปเรื่อยๆครับออกจังหวะ ออกข้างและต่อยซ้ายลูกนี้ ลูกฝีมือครับหลีกออกทางซ้ายทางขวา ไปเรื่อยๆ เนี่ยสามารถใช้พลิ้ว ดักเก็บเอา โบเอ็ดผวาครับปังง้างต้องรีบโดนก็ไปเยอะครับ ตอนนี้พอสามารถขยับให้โบเอ็ดแกผวา ยังคงเดินครับ เดินเข้าหาตลอด โบเอ็ดในชีวิตการต่อยมวย ยี่สิบสาม ครั้งไม่เคยโดนน็อกครับแพ้คะแนนเพียงสองครั้งเท่านั้นเอง ฉะนั้นจึงถือว่าเขาเป็นนักมวยที่ทรหดอดทนเป็นเลิศ เป็นมวยดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมา ขยับเข้าหาโอ้โหซ้ายตามด้วยขวาของสามารถลูกนี้เต็มๆครับโบเอ็ดยัง มายังเข้าหาแตกแล้วครับตอนนี้ตาซ้ายของโบเอ็ด เปลือกตาซ้ายแตกครับ เลิกเลือดเริ่มไหลออกมาแล้วโบเอ็ดได้เลือดแล้ว โอ้ยโดนเข้าอีก ตั้งแต่ชกมาเนี่ยครับเพิ่งจะมีเลือดออกในโบเอ็ด ยังไม่เคยแตกเลย โดนหมัดยับขวาของสามารถเข้าไปเต็มๆถึงกับแตกเลยนะครับหมัดยับนี่คมมาก ตอบด้วยอัปเปอร์คัตซ้ายอีกสามารถโบเอ็ดพยายามฟางบน โอเวอร์เฮดขึ้นมา แตกครับแตกเยอะครับเปลือกตา เพื่อให้นายแพทย์ดู นี่เป็นนายแพทย์จากสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับเป็นแพทย์ดีเด่นที่แฟนมวยเชื่อถือมาก หมอใจเพชรครับรายนี้ ครับเราต้องขอขอบคุณทางสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับที่ส่งคณะกรรมการและนายแพทย์ มาร่วมในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ตอนนี้โบเอ็ดแตกที่เปลือกตาซ้าย แต่ว่าคงยังไม่หนักหนาครับ เพราะแค่เลือดออกมาไม่มากนัก โดนหมัดยับนะครับหมัดยับขวาของสามารถโบเอ็ดเร่งนะครับตอนนี้พอรู้ตัวว่าแตกแล้วพยายามแลกด้วยครับมาดูต่อยลำตัวแต่ละหมัดนี้ดังสนั่นหวั่นไหวเลย โบเอ็ดนี่เลือดเข้าตาจนนะครับแลกด้วยนี่ครับโอ้โหต่อยขวาลูกนี้เต็มเต็มสามารถเหมือนกัน นี่ฮะว่าออกแต่ละลูกนี่รุนแรงมากครับหมัดของโบเอ็ดแอนดิเดส มาโดโดนยับขวาเข้าไปอีกแล้วที่เดิม นั่นแหละครับที่เดิมครับโบเอ็ดผวาเลยครับโดนหมัดยับเข้าไปที่ตา โอ้หัวครับมาโบเอ็ดนี่พุ่งเอาดีเหลือเกิน สามารถพลิ้วออกใช้จังหวะ หมัดแย็บขวานะครับดูให้ดีสามารถโชว์การแย็บ แตกไปแล้วฮะตาซ้ายของโบเอ็ดโดนหมัดแย็บ โอ้โหโดนหมัดซ้ายเข้าไปเรามาหมัดขวาโดนหมัดซ้าย พลิ้วหลบครับสามารถ ใช้จังหวะ ยกนี้ยกที่เก้าโบเอ็ดชักจะล้าไปเหมือนกัน หนำซ้ำยังแตกเข้าไปอีก หน้าตานั้นไม่ต้องดูแล้วครับบวมเป่งไปหมดแล้ว หน้าใหญ่อยู่แล้วก็ใหญ่หนักเข้าไปอีก ใช้จังหวะเข้าช่วยสามารถ ช่วงช่วงปลายยกนะครับยกเก้าแล้ว ต่อยสบายๆครับตอนนี้คุมสถานการณ์ได้แล้ว หมัดแย็บขวาโชว์เลย โบเอกก็โต้โต้มาขว้างบนครับโอเวอร์เฮดตรงนี้โดนเหมือนกันสามารถไม่ใช่ต่อยเขาข้างเดียว โบเอกก็ต่อยด้วยลำตัวสลับโอเวอร์เฮดนั่นนะครับ โดนเข้าไป สามารถโต้บ้างออกข้างสวยครับลูกนี้ลูกฝีมือนะครับ โบเอ็ดนั่นเลือดไหลออกมาเป็นทางนะครับตอนนี้ ใต้ตาซ้ายครับเลือดออกมาเป็นทาง ครับสามารถนั้นอย่างที่บอกครับต่อยมวยก็เก่งร้องเพลงก็เก่ง แสดงหนังก็ดี ไปชกที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับโอ้โหแฟนขอลายเซ็นเพียบเลยสำหรับ Samart Payakaroon โอ้โหต่อยซ้ายลูกนี้เต็มเต็ม ลูกพิ้วครับมาสวยงาม โบเอ็ดชักไม่เคยกล้าเข้าแล้วครับ พอตกเข้าไปก็เจ็บครับโดนหนักๆโอ้โหฮุกซ้ายโบเอ็ดยังมียังมีพิษนะฮะยังมีพิษสงอยู่หมดด้วยนะครับ ทางเครนลงมาแล้วมุมแดงก็ย่อลงไปด้วยครับข้างหลังก็ไม่เห็น ครับทางมุมต่างๆนะครับขอให้ช่วยแบ่งกันดูครับ เดี๋ยวจะถึงมวยคู่สำคัญแล้ว ยกนี้เป็นยกที่สิบครับ อันนี้แฟนมวยแน่นถนัดครับ ต้องขอร้องกันเพราะบางท่านมองไม่เห็น ไล่กันไปยกสุดท้ายครับโบเอ็ด ไม่มีอะไรสูญเสียแล้วโบเอ็ดแรกด้วยครับแตกเลือดเปรอะไปแล้วครับตอนนี้ โบเอ็ดแอนดิเดส ต้องออกครับไม่เคยถอยหลังให้ใครนะครับโบเอ็ดนี่ วันนี้จะเสียสถิติกับวันนี้ครับต้องถอยครับสามารถเร่งครับตอนนี้ยกสุดท้ายแล้ว สามารถเริ่มเดิน สามารถเริ่มย้ำครับย้ำกันไปเรื่อย โบเอ็ดต้องระวังครับเพราะตัวเองแตก สามารถยัด โบเอ็ดต้องถอยนะครับ โบเอ็ดสามารถโยกเข้าไปหลอกล่อหาจังหวะมาโบเอ็ดเบี่ยงเข้ามาเต็มที่ สามารถเลือกต่อยนะครับตอนนี้ใช้จังหวะยับขวาเข้าไปนำเข้าไป นำเข้าไปเรื่อย หลอกล่อ แล้วก็เลือกต่อยโบเอ็ดได้ตามสบายเลยครับโบเอ็ดตอนนี้ เลือดออกเต็มตาซ้ายแล้วครับเข้ามาใหม่อีก มีความพยายามดีเลิศเลย Boyet Andales โดนหมัดยับเข้าไปอีกแล้ว มาแพ้ต้นหมัดยับเนี่ยครับโบเอ็ดเข้าไปโดนเข้าไปตาเตอแตก อ้าวโอ้ยโดนซ้ายตรงๆนี้เต็มคาง โบเอ็ดนี่แหงนดูดาวไปเลย มาตามด้วยฮุกซ้ายสวยครับโบเอ็ดเฉียดไปพยายามเข้าต่อยลำตัวสามารถเหมือนกัน สามารถต่อยสบายครับตอนนี้เอาเข้าไปลองของบ้างเหมือนกันสามารถ ลองลองดู เดินบ้างครับสามารถ เดี๋ยวจะหาว่าถอยอย่างเดียว สามารถเราต่อยหนักเบาต่อยสลับไปเรื่อย โอ้โหโดนยับขวาลงนี้สะอื้นเลย มายับขวาอีกยับขวาอีก ต่อยซ้ายเข้าไป โบเอต้องผวาเข้ากอด สามารถเราต่อยไปเรื่อยๆหนักเบาต่อยไปเรื่อยครับ โบเอ็ดโดนเข้าไปต้องถอย <laughs> โอ้โบเอ็ดนี่น่าสงสารครับหน้าตาบวมโอ้โห ต่อยไม่ถูกต่อยลมอีกต่างหาก เป็นนักมวยที่มีความตลดเป็นเลิศนะครับโบเอ็ดอาดิเดสนี่ ต้องยกให้เขานะครับลูกทรหดลูกความพยายามนี่ ดูเลยครับยกสิบแล้วยังพยายามต่อยหนักๆนี่ฮะตาลหมัดนี่ดังสนั่นเลยหมดยกสุดท้ายปรบมือให้กับ Boyet Andales นะครับนักมวยฟิลิปปินส์จอมทรหดจากฟิลิปปินส์ครับ หัวใจเป็นเลิศความพยายามยอดเยี่ยม
นี่อะไรพี่ ฝรั่งมาแล้วดรสาวิตมาถึงเมืองไทยก็ จากกระทรวงอะไรอ่ะ กระทรวงศึกษาธิการ ลูกหลานชาวแปดริ้ว
นี่ขนาดไหลยังเจ็บๆอยู่นะครับ